สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ช่อง Thai Elephant Camp กันนะครับผม ด้านหลังก็จะเป็นเจ้าอ๊อดนะครับผม วันนี้เราก็ จะเก็บบรรยากาศวันนี้เราเอ่อ เราได้เกี่ยวข้าววันนั้นที่ผ่านมาแล้วนะครับ แล้วก็วันนี้เราก็จะตีข้าวให้ช้างกินนะครับผม วันนี้จะพาเจ้าอ๊อดครับไปอยู่ในนานะครับ ในทุ่งนานะครับ ตอนนี้กำลังเดินทางอยู่นะครับผม ก็ไปกินเอ่อ เฟืองในนานะครับ แล้วเก็บบรรยากาศในนาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับผมอ๊อดมาเร็วมา มาเร็ว นี่ด้านหลังก็จะเป็น แม่คำตันนะครับ เพศเมียที่ ลักษณะสวยนะครับผม นี่ไพออสก็จะหอบหญ้าเก่งนะครับผม สุดหล่อของเรานะครับ เอาเร็วมาเร็ว ก็ กำลังเดินทางกันเลยนะครับวันนี้ นี่ฮะ นี่ดูควานะนี่หอบหญ้าไม่เป็นนะครับ ไม่เก่งก็ประมาณนี้นะครับผม ก็มัดหนึ่งนะครับ สำหรับช้างไม่มีงานะครับผมควานก็หอบไปด้วยนะครับผม นี่ฮะ ดู สวยนะครับผิวพรรณสวยนะครับเชือกนี้ ก็ หอบหญ้าไปด้วยนะครับนี่ มีงาก็ต้องหอบหญ้าเองนะครับผม งาเขาเอ่อหญ้านี่เบาครับหญ้าตรงโก่งนะครับก็จะดูอาจจะเยอะไปหน่อยนะครับแต่ เบามากนะครับผม ครับเบาครับ อันนี้เอ่อคือช้างที่หอบไม่เป็นมันก็ เขาจะไม่จับไปนะครับจับ บางทีมัน สองมัดอะไรอย่างเงี้ยก็จับไม่เป็นนะครับก็ ควานก็ถือไปอีกมัดหนึ่งนะครับ ฮอตก็สองมัดสามมัดนะครับไปเลย ก็เดินทางนะครับผมนี่ฮะ เราจะเก็บบรรยากาศในทุ่งนาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ว่าจะบรรยากาศจะดีขนาดไหนนะครับผม นี่ฮะออสมาแล้วนั่น โอ้ ดู วัวครับผม <laughs> นี่ฮะ ไม่กลัวครับไม่กลัวจอร์ดไม่กลัวนะครับผม ไม่ใช่ช้างที่ขี้ตกใจนะครับ ประสบการณ์เยอะอยู่แล้วนะครับไฟออสของเรานะครับผม เขียเดินทางอยู่นะครับเร็วมา นี่ฮะ เราก็จะไปอยู่ทุ่งนากันนะครับผมวันนี้เราก็ ไปดูทุ่งนากันนะครับ เพราะว่าเราจะตีข้าววันนี้นะครับให้ช้างกินด้วยนะครับผม ข้าวในนาที่เราปลูกไว้ให้ช้างกินนะครับผม ในเวลาที่ช้างจะได้กินข้าวแล้วนะครับผม นี่นะฮะเราก็เดินทางอยู่นะครับ พร้อมกับเจ้าออสกับแม่คำตันนะครับ ก็ช้างอีกหลายเชือกครับอยู่ในนาแล้วนะครับผมในขณะนี้ นี่นะฮะ นี่นะฮะ เดินทางกันอยู่ นี่นะสีผิวสวยนะครับแม่กัปตัน จะออกสีเหลืองอลามนะครับผมสีทองนะครับผม ดูไพออสเราไม่เดินเขาก็ไม่เดินนะ โอเคนะครับผมไปออสไป ไป นี่ฮะ เดินแล้วนะครับ เราก็จะมีโซ่ก้อมด้วยนะครับไว้ผูกช้างตรงในในนานะครับ ช้างจะได้ไม่ไปไหนนะครับผม นี่ หญ้าอยู่เลยนะครับ ว้าวนะครับ นี่หลังจากที่เราเดินเราก็เจองูนะครับผม ซึ่งงูนี่ก็งูสิงนะครับนี่งู ตัวใหญ่อยู่นะครับ นี่นะครับแต่เราไม่ฆ่านะครับ เราไม่ฆ่างูนะครับดูฮะ ใหญ่ไหมครับทุกคนนี่เลื้อยไปละ อ๋อนะฮะ <laughs> เราไม่ฆ่านะครับผม อ่า เดี๋ยว เดินทางต่อนะครับผม ออดไปเร็ว ถามว่าช้างเนี่ยถ้าโดนงูฉกแล้วเป็นไงครับบางตัวก็ถ้าทนบาดพิษไม่ไหวก็ถึงตายได้นะครับเป็นงูเห่าพิษร้ายแรงอะไรเงี้ยครับ ถ้าเป็นงูพิษไม่ร้ายแรงก็ช้างก็ อาจจะเจ็บป่วยอยู่ สองสามวันนะครับก็ดีขึ้นอย่างเงี้ยครับผม ครับวันนี้เราก็ได้ถึงจุดที่อยู่ในทุ่งนาแล้วนะครับวันนี้เราก็จะฟัน ข้าวต้นข้าวให้ช้างกินด้วยนะครับวันนี้นะครับ แต่ตอนแรกก็ให้ช้างกิน ต้นกล้วยก่อนนะครับนี่ควาน ควานให้แม่คำตันของเรานะกินต้นกล้วยก่อนนะฮะ ส่วนด้านหลังนี่จะเป็นเจ้าออสนะครับ ข้างหลังแม่คำตันนะครับผม วันนี้เราได้อยู่ในกลางทุ่งนานะครับก็แดดค่อนข้างที่จะ แรงนิดนึงนะครับผมออก ก็เริ่มจะบ่ายๆเริ่มจะเที่ยงแล้วนะครับตอนนี้ นี่ครับวันนี้ก็ปล่อยให้พลายออสได้มากิน ต้นข้าวนะครับตรงข้าวในนานะครับนี่นะฮะ นี่ก็เกี่ยวไปบ้างนะครับนี่ลงเหลืออยู่นะครับ ก่อนกิน กินข้าวเสร็จเราก็ต้องมี เหมือนเป็นน้ำนะครับเช่นต้นกล้วยนะครับผม ให้กระหายน้ำก็กินต้นกล้วยแทนได้นะครับผม วันนี้ก็เอาต้นกล้วยมาให้พลายออสกินนะครับผม อยู่กลางทุ่งนาเลยนะครับผม นี่นะครับ วันนี้มาเกี่ยวข้าวนะครับ <laughs> เกี่ยวให้พลายออสนะครับผมนี่มีแค่นี้นะครับ นี่หมดแล้ว อันนี้ก็จะมีเว้นตรงนี้นะครับ ให้ช้างกินได้นะครับผม นี่ฮะ ดูพลายออสกินนะครับผม หลังจากที่กิน ต้นข้าวไปแล้วนะครับก็ หิวน้ำนะครับ ในเวลาที่จะกระหายน้ำก็ให้ต้นกล้วยก่อนนะครับผม ยังไม่ถึงเวลาครับเพราะกินตอนเช้าแล้วนะครับผม ตอนบ่ายๆค่อยไปกินน้ำกันนะฮะวันนี้ก็เอาต้นกล้วยไปก่อนนะครับผม นี่นะฮะ กล้วยไปก่อน นี่ครับวันนี้กินทุ่งนานะครับผม กินข้าวในนากินหญ้าในนานะครับ พายอ๊อด ดูการกินนะครับ รู้สึกว่าเหมือนกระหิกระหายน้ำนะครับก็ใช้ต้นกล้วยแทนนะครับผม ก็ช่วยได้เยอะนะครับต้นกล้วยหน้าร้อนอย่างนี้นะครับผม ช้างในอากาศร้อนๆก็จะชอบมากนะครับต้นกล้วย ให้ช้างได้กินนะครับ ร่มรื่นมากครับบรรยากาศที่นี่ นี่ครับวิธีการแกะต้นกล้วยของพายอ๊อดนะครับ นี่ใช้งาแกะนะครับนี่ฮะ นี่นะครับผม ดูใกล้ๆหน่อยนะครับ ได้เป็นเกียรติครับวันนี้อยู่ในนานะครับผม เอากินกินข้าวในนาเสร็จก็ กินต้นกล้วยแทนนะครับผม นี่นะครับพลายอ๊อดนะครับผม นี่นะครับก็ ก็อยู่ในนานะครับวันนี้ นี่กับแม่คำตัน หันตูดหากันเลยนะครับหากิน เรื่องกินเรื่องใหญ่นะครับเรื่องสำหรับช้างนะครับ อย่างว่าแหละครับก็กินเยอะนะครับตัวเขาใหญ่ ก็หนักทั้งสี่ตันนะครับผม ใช้กิน น้อยๆได้ไงครับต้องกินเยอะนะครับผม นี่ข้าวที่ ไว้สำหรับให้ช้างกินดูดิครับ คิดว่าจะกินก็ไม่กินนะครับช้างไม่กินเลย แต่ถ้าข้าวแบบ ที่เราไปตากสีเหลืองๆมันก็จะดูหอมอาจจะจะกินอยู่นะครับแต่อย่างนี้ไม่กินเลยเนี่ย ลองให้กินไปแล้วนะครับลองให้เข้าอยู่ในทุ่งนาไปเลยนะครับ ก็ไม่กิน ชอบกินหญ้าเนเปียนะครับผมพลายอ๊อดนะครับ นี่แม่คำตันก็หันหน้าทางนู้นเลย หันตูดก็หากันเลยนะครับผม บรรยากาศ สดชื่นมากที่นี่นะครับ ก็แดดก็ออกแล้วนะครับ ก็เบาๆนะครับแดดเบาๆครับวันนี้ นี่นะครับ ทุ่งนาเกี่ยวข้าวเรียบร้อยนะครับผม เกี่ยวข้าวไปแล้วนะครับ เนี่ยข้างบนก็จะมีช้างนะครับช้างที่ ใช้ในการ เหยียบข้าวนะครับเหมือน เหมือนเอ่อ ตีข้าวนะครับก็ใช้ช้างนะครับ เอาพิถีใหม่นะครับหญ้าเอ่อข้าวที่นี่เราก็เกี่ยวให้ช้างกินนะครับเป็นข้าวเหนียว ก็เอาไว้สำหรับให้ช้างนะครับผม นี่นะครับ จะเห็นไหมครับผมเห็น น้องช้างไหมครับ แล้วก็ช้างอยู่ในทุ่งนากินข้าว กินหญ้าในนาด้วยอย่างเงี้ยครับนี่ฮะก็มีท่านผู้ชมนักท่องเที่ยวที่เข้ามาด้วยนะครับผม นี่นะครับผม นี่ครับเราก็อยู่พลายอ๊อดนะครับนี่ดูโอ้โหสะบัดหญ้าดูดิ ฝุ่นนะครับฝุ่น ลมเย็นนะครับที่นี่เขาอยู่ในทุ่งนานะครับ เนี่ยก็จะไม่กินข้าวในนาไม่กินเลย อ่ะรอรอให้เป็นข้าวนึ่งข้าวเหนียว เอาไปนึ่งก่อนถึงจะกินนะครับ หรือเอาต้องเอาไปตากนะครับดู นี่ฮะ ตัดให้แล้วนะครับนี่เราตัดให้อย่างดีฮะ คือไม่กินเลยนะครับไม่กิน เสียดายครับนึกว่ากินนะครับสวยอยู่นะครับผมสะอาดครับ แต่ไม่กินครับผม ชอบกินหญ้าในเปียครับผม ออสนี่ก็เลือกเหมือนกันนะดูดิ ไม่กินเลยนะครับ สุดหล่อของเรา โอเคนะครับ โอเคนะครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เก็บบรรยากาศที่ดีนะครับบรรยากาศวันนี้วันตีข้าวนะครับผม ข้าวในนาให้ช้างกินนะครับ นี่ไพออสนะครับก็สบายดีนะครับผม ถ้าคิดถึงไพออสก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับกดติดตามนะครับสวัสดีครับ